ลกับใครส่งผลกับสายพญานาคมากที่สุดค่ะส่งผลกับสายพญานาคมากที่สุดใครเป็นสายพญานาคกิ่งคนหนึ่งคือสายพญานาคนะคะทำไมกิ่งถึงพูดอย่างนั้นกิ่งจะบอกว่ากิ่งเคยไปถ้ำนาคามา4รอบแล้วกิ่งเป็นคนจังหวัดบึงกาฬนะกิ่งขึ้นถ้ำนาคาตั้งแต่ยังไม่ดังนะคะยังไม่มีใครขึ้นด้วยซ้ำนะคะแล้วกิ่งเป็นคนชวนพี่มดดำมาถ้ำนาคาเป็นคนชวนพี่มดดำเอาไปออกรายการแล้วทำให้รายการเปี้ยงป้างและถ้ำนาคาดังมากๆเลยอย่างนี้ค่ะตอนที่กิ่งขึ้นถ้ำนาคามันมีนิมิตมามีนิมิตบอกกิ่งว่าลูก ให้ทำกระเป๋าสตางค์สีนี้นะ ให้คนที่เป็นสายพญานาคให้คนที่นับถือพญานาคบูชาพญานาคแล้วเขาจะเฮง2เท่าปัง2เท่าเขาขออะไรก็จะได้เร็วกว่าคนอื่น2เท่าให้ใช้สีน้ำตาล ก็แค่นั้นแหละกิ่งก็เอาลงมากิ่งก็ทำเลยถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนย้อนกลับไปดูคือกิ่งอะทำกระเป๋าสตางค์มา6ปีละทุกคนย้อนกลับไปดูได้กิ่งเพิ่งทำสีนี้มาเข้าปีที่2เองนะคะที่มีกระเป๋าสีนี้นะ อันนี้ใช้ได้ทุกวันเกิดนะจ๊ะใช้ได้ทุกวันเกิดแล้วก็มีไม่เยอะนะจ๊ะมีแค่ไม่กี่ใบมีแค่ไม่กี่ใบตอนนี้กิ่งคิดว่าไม่น่าเหลือถึง20ใบด้วยซ้ำไม่น่าเหลือถึง20ใบด้วยซ้ำนะจ๊ะรุ่นซ่อนเงินด้านในเป็นอย่างไรด้านในมีช่องใส่บัตรเหมือนกัน12ช่องนะจ๊ะแล้วก็ใส่มือถือได้แล้วก็เป็นรุ่นซ่อนเงินรุ่นนี้กิ่งจะบอกว่าขายดีมาก